เป็นไอ้นี่ที่เก็บสินค้าดิ
สิ บูชา
ชิบ
เฮีย
เอาอีกเอ๊ะ ช่างแม่งไอ้เหี้ยเล่นแม่ง <laughs> วันนี้เราจะมาอยู่ที่ร้าน toy shop นะครับทุกคน
แล้วทำให้เชื่อ ว่าพลังงานนั้นจะไม่ปิด ถ้าเกิด อะไรขึ้น
อ๋อ นี่คือ Mr. Funny dummy นะ
กูลาออกแล้วไอ้เหี้ย ลาออกแล้ว
<laughs> มาเราเวลาออกกันดีกว่า มันมีลูกกรงอยู่ด้วยนะเราจะลาออกยังไงล่ะเนี่ย
เชี่ยดิ
อุ้ย เสียงอะไรนะ
อย่าอย่าอย่าอยากรู้ไหมไม่อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
เฮ้ย อย่าดีกว่านะ
โอ้ ฉันต้องการเปิดพลังงานเพื่อเปิดประตูนี้ ฉันจะเบรกอะชูดอิดคูด อ่ะเฮียไปเปิดพลังงานได้เวลาสู่ความตายเฮีย
Staff only อะไรวะ
ทำโอลี่ไงสำหรับ ที่นี่มันโคตรมืดเลย ฉันถ้าเกิดฉันใช้ไฟฉายก็ได้นะ ที่เล่นหนึ่งไฟฉาย กูอยู่ในความมืดมันมาชินแล้ว ที่นี่มีพลังงานแล้ว
เปิดพลังงาน อ๋อพลังงานใช้ได้แล้ว
นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ
เอ๊ะ What นั่นมันเสียงอะไรน่ะ
กูไม่รู้ฉัน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มึงกูลาออกละ
นะ
อะไรเหี้ย
กูไปด้วย
อะไร เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
What อะไรวะเนี่ย
Mr. Funny go
ตัวไอ้
Mr. Funny ไปไหนน่ะ
ตุ๊กตาของ Mr. Funny หาย
เฮ้ย
เกมอู้
นายพนักงานหน้าใหม่ประตูมันเปิดแล้ว
ของใหม่ XQ XQ
เห็นไหมน่ะ ประตูมันเปิดน่ะ
โอ้ดีจัง
เฮ้ยแป๊บนึง นี่มันรอยเท้า
ไปเลย
Mr. Funny ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มันลอย กาแฟเว้ย
อะ
เหี้ย มาดิเหี้ยกูพร้อมแล้วกูจะอาวุธไปหนึ่ง มันไม่หยิบอะไร
โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ อ๋อไม่ แค่ Mr. Funny ที่กำลังอยู่ในท่อระบาย อากาศ
เอ้าแล้วใครทำท่อระบายน้ำเอ้ยเอ้า
ผมแอก
จิบหายตายเลยเลย
เป็นทำไมนายไม่จำล่ะไม่พูดเฟ้ย
ตายเลยเลยเพิ่งรู้
กระโดดปันมาก็ไม่ตายหรอ
อ๋อโดนหน่อยๆไม่เป็นไรโอเค แป๊บหนึ่งนี่มันให้เราไปตามหา Mr. Funny เหรอเนี่ย
ไม่มันให้เราไปตาย
มันให้เราไปตาย
อันนั้นไม่คน
โอ้โหแล้วท่อระบายน้ำแม่งก็โคตรเล็กเลย
ไม่ตอนนี้กูสงสัยหนึ่งว่า
หล่นไปตายแน่เลย
ทำไมร้านเราจะขนาดนี้เลยเหรอ ปกติร้านมันไม่ควรใหญ่
โอเค ชื่อ มีบันไดขึ้นไปข้างบนด้วย
ลงล่างมั้ง
<laughs> ไปเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ฟันนี่เกม มันไม่ฟันนี่ปิดได้ไหมปิดแล้วไหม
ฮะฟันนี่เกม
ปิดละปิดละ
พนักงานหน้าใหม่มันคืออะไรนะ ใครบอกฉันที
เกิดอะไรขึ้นกับสาย ชนิดสักอย่าง
อะไรอ่ะประตูปิดเฉยเลยอ่ะ
อ๋อเหี้ยประตูปิด
แล้วเราจะออกกันไปยังไงเนี่ยทีนี้
เปิดเสียงก็ได้นะเพราะมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เปิดไว้อยู่ตอนนี้
เฮีย
อุ้ยมืดตึ๊บเลย
ลุงอ๋อเย่ๆกันเห็นมิสเตอร์ฟันนี่หาอะไร
ไอ้บอล มันเสียงอะไรอ่ะ
mr funny ไง
รอด้วย
อ๋อเฮีย
ด้านหลังจิบหายแล้ว
กูก็หนี mr funny ไม่ต่างจากมึงหรอก
ไอ้บอลด้านหลัง
ไป กูรู้
ด้านหลัง แล้วจะหนียังไงวะเนี่ย
มันใกล้แล้ว หนีเอาตัวรอด
ไอ้ไม่ได้ใจแล้ว
ทางออกแล้วทางออก
ไอ้
เดี๋ยว กูบอกมึงแล้วว่าให้ลาออกตั้งแต่แรก
ประตูมันปิดแล้ว มันตามมาไม่ได้แล้ว
กูบอกมึงแล้วว่าให้ลาออก
อยากลาออกอยู่แล้วแต่มันลาออกไม่ได้ดิประตูมันปิดล็อกไว้อะ มันคงจะตามมาไม่ได้แล้วใช่ไหม
ร่วง นิ่งนั่งนั่งตั้งนิ่งก็ชักกะเอิงเอย
ติงนางนางตังนิ่งชะเอิงเอยพูดจริงๆไม่หลอก
อะไร
บอลข้างบนนี้มีประตูอีกบานหนึ่ง
นะ
เฮ้ย
มึงสามารถสาบานได้ไหมว่าเราไม่ได้ไปตรงนี้แน่นอน
เห็นอะไรไหม
อะไรอ่ะ
mr Funny
ไม่น้ำมัน มันโกโกวานี่หว่า
ชิบหายล่วง
เอา เหี้ยเครื่องบดปีศาจ คุณนั่นสิเต้ยเราเจอแล้วตุ๊กตาหมีตุ๊กตาปีศาจ ตุ๊กตาดาร์กเวบ
เอาไงดี ไม่อยากไปเลยอะ
นี่มันเกม
เฮ้ย
เล่นไลท์กินไลท์นี่หว่า
อย่าบอกนะ
ใช่ถ้าเกิดเราผ่านเส้นนี้
อะไรอะ ไรกินไร อย่าบอกนะถ้าตอนมันหันหัวไป เราต้องวิ่งไปน่ะ ไปแล้ว เอ้ยเกือบไป เฮ้ย เฮ้ย ยากจริงๆเอ้ย เย้ผ่านแล้ว เพื่อนๆตามมาเร็ว
อะไร
เราไปกันต่อเถอะ
ไปหาแมวกู คืออะไรซะเลย
รอก่อนเถอะ
เฮ้ยอะไรซะ
พอตามตัว Mr. Funny คืนมาได้กูจะลาออกก็
Nice.
ผมได้พวกกู คือโจรเก่า
เอ้าชิบหายโดนไปหนึ่งทีไม่เป็นไร
เฮ้ยดูนี่เฮ้ยมึงดูนี่นะมึงดูนี่นะ มึงรู้อะไรไหม มันสามารถเดินผ่านได้เลยนะ
สามารถเดินผ่านได้เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเหมือนเสียงเกมมาดังไปปะวะ
ไม่แค่เสียง เกมที่เราเพิ่มมาเสียงอะไรอยู่วะ
โอเคเสียงประมาณนี้
มันดูเหมือนเกมเอาชีวิตรอดนะ
เดี๋ยวมันดังเกินไปไง
ฉันว่าเรา
Look like survival game
วันฟองอาจจะ 7 6รอด
ถ้าไม่รอดอะดิ
ฉันจะรอด่านหน้า
ต้องไปไงดีครับเนี่ยคิดก่อน คนมันกระจุกอยู่ทางนี้
เหลือ5 วัน
แล้วจะไปยังไงวะ
ไม่รู้สิ มึงไอไปตรงอันเดียวก่อน มึงต้องทำเป็นแบบสามเหลี่ยมอ่ะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไปตรงอันเดียวใช่ไหมแล้วก็ไปอีก ไปตรงใต้ฐาน
ถ้าครบเวลาแล้วมันจะหยุดไหมหรือยังไง
ก็จะหายไปแล้วเราก็จะผ่านไปตรงนั้น
เห็นแล้ว5 4 3 2 1ว้าว รอดแล้ว โอเค รอดแล้ว
เบียร์สไลเดอร์
ตาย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 งานนี้วิตาย ไอ้ลุกขึ้นมา
ในนี้มันมากกว่า warehouse เหรอ
บอล
มันทำอยู่
บอล
มันควรจะฮะ
ถามจริง นี่
ว่า
นี่มันร้านของเล่นจริงวะเนี่ย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย ไม่ที่นี่ไม่ใช่ร้านของเล่น มันไม่ใช่เสา มันไม่ที่บูชายัญต่างหาก พวกเราก็เป็นแค่เหยื่อหนึ่ง
อ๋อที่นี่เป็นไอ้นี่ที่เก็บสินค้าดิ
ในสิ่ง บูชา
ชิป
เฮีย
เอาอีกแล้วเนาะ รอดไหมบอล
ไม่เจอทางไม่เจอทาง
อ๋อ flashlight ปิด วายโดนอีกแล้ว
แล้วปิดก็โดนเจอทางแล้วเจอทางแล้วเจอทางแล้ว
ทางอยู่ตรงไหนอะ กูโดนหลอกไปสองรอบแล้ว
ไป มึงตรงไปเลี้ยว ไปให้สุดเลี้ยวขวา ถูก
เลี้ยวขวา
ถูก
เฮ้ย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  ตามมาเจออีกแล้วนึง แต่ฟันที่นายต้องใจเย็นๆหน่อย เดี๋ยวขวา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ไปเลย
ทางไหนวะทำไมมันมืดจัง
มึงเปิดไฟฉายพี่
นี่ไง อ้ารอดแล้ว โอ้โหกว่าจะรอด
ฟิลิปหลีก็ ตำราพาร์ทฟิเลียส ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปเลยไหม
ไอ้นี่คันไป
ไม่รถมาแล้วรถมาแล้ว
ไป Fast and Furious
ฟาร์ฟิเลียส เฮียเอื้อ
เฮ้ยเฮ้ยตก
A few moments later.
แล้วก็ยังเสียเงินพวกแกดีกว่า เปิดลงสวย
รถมาแล้ว เราไปซิ่งกันใหม่ดีกว่า
ลง
ทางนี้แหละไม่มีพลาดแล้ว
ยังไงก็พลาดอยู่ดี
เฮ้ยอย่าพูดเยอะดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมทางข้างหน้ามันขาดเหรอ อ๋อไม่ขาดตกใจ
ไอ้เหี้ยรถหาย
อุ้ย
ใช่เราอยู่นะ
กำลังไปกำลังไป
ออกแล้ว
โอเค แล้วออกจากรถไงเนี่ยโอเค บอลเราคิดว่าเราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย
ไม่มึงต้องเลือกว่าเราตายก่อนที่เงินออกเปล่า ไม่ใช่แบบนี้
เราจะตายก่อน
ตายละ
มือใหม่ฝึกกระโดด อย่าให้รู้นะว่าใครเป็นคนสร้างโรงงานนี้ขึ้นมา
อ่ะ Mr. Funny เป็นคนสร้างไง
ไอผีร้ายเนี่ยเลย เฮ้ยเอ้ารู้เหรอโอเคเกือบไป อะมันบอกว่า crazy
นี่มันที่บ้าอะไรกันวะ มันมากกว่าความฝันอีก ไม่อะไม่ใช่อ่ะ
บอลเองอยู่ไหนอะตอนนี้
ท่อระบายนะท่อระบายน้ำ
ไปไกลเนี่ย
ฉันบอกนะฉันบอกนะได้ไงว่าที่นี่นะ
อ้อ
แค่นี้ยังไม่ผ่านอีก
ฉันกำลังตามไป จะต้องออกจากโรงงานนี้เร็วๆเอ้ามันมีท่ออยู่สองอ๋อท่อเดิม ในสุดก็มาถึงแล้ว แล้ว นั่นมันอะไรอะ
ตุ๊กตาเฮีย
เฮ้ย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 อะไรอะ
มึงอย่าเข้าใกล้ตุ๊กตามึงอย่าเข้าใกล้ตุ๊กตา
อะไรอะ
อย่าเข้าใกล้ตุ๊กตาเด็ดขาด แต่แสงที่แสงไฟเล็บ
อ้ายชิบหาย
แต่กูนึกว่าของประกอบฉากจริงไหม
ชิบหาย มันไม่ได้ประกอบฉาก เฮ้ย เกือบโดน รอดแล้ว เราไปกันเถอะ
นะ
ฟันนี่เกมอีกแล้ว
เกมที่ห้าอีกแล้วเหรอ กูเล่นบาส
ลูกบาสเหรอ
เล่นบาสน่าจะสนุกกว่า นี่มันอะไรถ้าตก เกมแพทเทิร์นแนวตกเหรอ ฉันต้องฉันทำให้ชนะให้ได้ ไปเลยไปเลยกูเล่นปลาดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่เข้า
เฮ้ยเข้าไม่ใช่เข้านะ
เฮ้ย
เอาละ
นี่แน่เข้าแล้วทำไงต่อ
ก็ไม่มีอะไรอันนี้ ก็เล่นธรรมดาเอง
เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
ไปเล่นเกมอะ เกมแนวเป็นเส้นแนวตก นี่ตอนนี้ ปุ๊บ
อ๋อต้องรอเวลา
เห็นไหมถ้าเกิดเรา ไม่ใช่ละคุณสาย
หยุดบ้านรอเวลาแป๊บนึง นี่แน่
มาละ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 เต้ย
มาแล้วมาแล้ว วิ่ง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 
น้ำเงินน้ำเงินน่าจะผ่านรอด
วิ่ง
สอง
วิ่ง
หมาย กระโดดเรื่อยๆกระโดดเรื่อยๆเชื่อ
อุ้ย เกือบ
กระโดดเรื่อยๆจะพาออก
อุ้ย ว้าย เกือบ เอ้ย
ทางนี้
อ๋อรอดแล้ว
สีดำสีดำ กูตก
เรียบร้อย
ไม่ได้นะเราสามารถวิ่งผ่านมันเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไปได้กูไปได้เนี่ยกูคนหนึ่งที่กูฝึกโกงไอ้เหี้ย
ทีมผ่านมาแล้วไงมาเร็ว
คือสปูดอีก
เห็นดิไหม ฟุตบาท
เข้าอีกแล้วไปชิกชักชิกชักปูนปูน มึงไปต่อหลังซี่พวกโดยสารนะ
อุ้ย
ด้านหลังอ่ะ
เอามาแล้ว
นั่งด้านหลังดิ
นี่
นั่งยัง
นั่งแล้วนั่งแล้ว
เชี่ย
เออช่างหล่อเหลาเหลือเกิน
มึง เราโดนหลอก
ฮะ มันพาไปไหนอะ
เรามึงรู้ไหมว่าเราตกราง
เอ้ยรถไฟตกราง อ้าทีที่ไหนเนี่ยอ้าว โอ้ย
จับไว้ให้แน่น
อ้า อ้า
จับไว้ให้แน่น
ตาย อะไรเนี่ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะบอล
นุ่มนวล เอามึงอยู่ไหนวะ
ตายครับพี่น้อง
ใช่ไหมด้านหน้าสุดนุ่มนวล
ไปใหม่ก่อนไปใหม่ก่อน
เหี้ย
ที่นี่มันอะไรกันเนี่ยมันไม่ใช่ร้านขายของเล่นแล้ว
เพิ่งรู้เหรอ
เพิ่งรู้
มันกะจะฆ่าเราครับ
แล้วต้องผ่านไปยังไงเนี่ยเมื่อกี้
มึงถ้าเกิดมึงได้แล้วนะมึงจะรู้ว่าแม่งนุ่มนวล
โอ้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 ยโอ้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 ย
นุ่มนวลไหม
โอ้โอเคนุ่มนวล
ไม่ไหนวะอ๋อนั่น
นี่ไงมาแล้ว
นุ่มนวล มาบอสไฟแล้วมึง
RPG
โน เราไม่ได้ใช้จริง
อะไรอ่ะ อัปเกรด แล้วเราจะชนะยังไงเนี่ย อ๋อต้องอ๋อเราได้ RPG มาใช้ว้าย เอาไปกิน อุ้ยเกือบวิ่งตกแบก อุ้ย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 อ้าวโดนไปแล้ว เอาไปกินเอาไปกิน
นั่นแค่เราทำลายขาก็จบแล้วแบบวะ
ใช่
A few moments later.
แล้ว กูแล้ว
เรียบร้อยชนะแล้ว ยูฮูชนะแล้ว
กูลาออกไอ้
ลาออกเว้ย
ไปแล้วเต้ยดูสิ
โอ้เอาไปกิน ยูฮูว้ายอ้ายต
อะไรวะ
กแมป คลิปจบแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อพัฒนาคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับบ๊ายบายยาฮู